สารวดีวงศ์สมเพชรค่ะก็ทำภาพยนตร์สั้นนะคะในชุดความรักศรัทธาปาฏิหาริย์ในตอนชื่อเรื่องว่าขยะค่ะ อึ้งเพราะว่าเราถึงกับถามกลับไปว่าเป็นเรื่องจริงหมดเลยเหรอคือโดนผู้หญิงที่โดนกระทำรุนแรงขนาดนี้โดนกระทำไม่ว่าจะเป็นสังคมตัวเองคนใกล้ชิด ทุกอย่างแล้วมันรุนแรงขนาดนี้แล้วเขายังสามารถยืนหรือสามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างปกติหรืออย่างโอเคได้ด้วยเหรอ
ชาติที่แล้วหนูทำบาปทำกรรมอะไรมาเหรอ ชาตินี้ถึงต้องชดใช้ไม่หมดไม่สิ้น
ในวันแรกที่เรารับมาเนี่ยเรารู้สึกเลยว่านี่คืองานบุญแอบหวั่นๆนะคะว่าติดต่อไปจะมีใครรับทำหรือมีใครช่วยไหมคือทุกคนกลับพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่มีโอกาสเลยที่เราจะได้ใช้อาชีพเรากับงานบุญจนทั้งทางเสถียรบอกว่ามีงานบุญตัวนี้ทุกคนก็เลยร่วมกันและอยากทำมากๆ
เก่งมาก มาเอาจริง
ทุกคนก็จะมารวมกันจนกระทั่งเราตกใจเพราะเป็นกองที่ใหญ่มาก ทีมงานเราถือว่าเท่ากับทีมงานหนังใหญ่เลย
แล้วพี่นายไม่แล้วหนูพูด dialogue ต่อตอนนี้หรือว่า
แล้วพูดรับตังค์เสร็จแล้วพูดเลย
เตยก็จะเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาไม่ได้มีความรู้แล้วเขาก็ไม่ได้มีที่พึ่งคือเขาพยายามเอาตัวรอดไปวันๆโดยที่ไม่ได้คิดว่าอนาคตเขาจะเป็นยังไงใครใช้พี่ปลุกฉันอย่างเงี้ยก็ตกใจดิ นี่พี่มาทำไมเนี่ย
กูจะมาขอยาเพิ่ม
เฮ้ยเมื่อเช้าเพิ่งเอาไปแล้วพี่จะเอาอีกแล้วเหรอแต่ก็มีคนแอบติงหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเฮ้ยได้ข่าวว่ามันต้องมีฉากที่ถูกข่มขืนไม่ใช่หรอแล้วภาพมันออกไปแรงนะออมแบบเหมือนแบบสองคนเขาจะเชื่อหรอว่าแกเหมือนเด็กข้างถนนเนี่ยเราก็เลยแบบ การเป็นนักแสดงเนี่ยมันต้องเล่นได้หลายบทบาทอะค่ะเหมือนถ้าเราตีโจทย์ตรงนี้ให้แตกทำให้คนดูเชื่อให้ได้อันนี้มันคือความประสบความสำเร็จในฐานะนักแสดงมากกว่า ออมก็เลยไม่ลังเลที่จะเล่นนะคะ
หนีอะไรกัน ก็ได้รับเชิญให้มาเป็นคุณครูอะค่ะแล้วก็จะเห็นสภาพความเป็นอยู่หรือแม้กระทั่งสิ่งแวดล้อมต่างๆไม่ว่าเด็กพวกนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่ขายพวงมาลัยแล้วก็สถานะยากจนนะคะจากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นพฤติกรรมของเด็กแล้วก็สังคมสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเด็กทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติดนะคะแล้วก็ความรุนแรงอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นกับเด็กอะค่ะ
ทำไม มึงกลัวเหรอ แล้วทีเวลาพวกมึงทำทำไมมึงไม่กลัว
คนหนึ่งที่ต้องอยู่กับ การต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโดนจับหรือแม้แต่อิทธิพลหรือแม้แต่ ด้านของอบายมุขทุกอย่างเขาต้องต่อสู้ด้วยตัวเองมาตลอดเขาไม่มีคำว่าความรักเขามีแต่คำว่าทำยังไงอยู่ให้รอดจนกระทั่งเขามาเรียนรู้จากความรักเนี่ยจากครูข้างถนนคนหนึ่ง ที่จะเริ่มรู้สึกว่าเอาความรักใส่ให้เขา
จริงๆเขาก็ต้องการมีเพื่อนเหมือนกันนะครับเด็กๆถ้าท่านศึกษาลึกๆแล้วก็ไม่ได้เป็นที่น่ากลัวอะไรเนื่องจากว่าเขาประสบปัญหาต้องดิ้นรนทำงานแลกกับเงินบางทีอาจจะไปกระทบใจท่านบ้าง
เอาอะไรพิเศษพวงหนึ่ง
ถ้าเป็นเด็กผู้ชายเนี่ยก็จะอาจจะเป็นเหยื่อ เป็นการแสวงหาประโยชน์ในรูปแบบอื่น ถ้าเป็นเด็กเร่ร่อนผู้หญิงคนที่แสวงหาผลประโยชน์จากเด็กเนี่ยก็จะเริ่มเข้าไปหาเด็ก อาจจะหนึ่งเป็นการให้ขายบริการเรื่องราวอย่างนี้ผมก็ไม่อยากให้เกิดเมื่อท่านพบเห็นยิ่งบอกว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยต้องเร่งให้ได้รับการช่วยเหลือโดยเร่งด่วน
สังคมทุกอย่างทำร้ายคนที่ไม่มีทางสู้คนหนึ่งยังไงโดยเฉพาะทางคนที่มีทางสู้คนนั้นเป็นผู้หญิง มันเหมือนคนที่รู้สึกว่าตัวเองมีอิทธิพล เป็นผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนี้มีอำนาจ มีอะไรอยู่ในมือก็มักจะใช้อำนาจนี้ในทางที่ผิดเพราะคิดว่าตัวเองมีอำนาจ
มีเด็กผู้หญิงหรือเด็กหลายๆคนที่เติบโตมาด้วยความที่เขาไม่มีครอบครัวอยู่แล้วแล้วก็ต้องใช้ชีวิตแบบเตยในกรณีนี้นะคะก็อยากให้หลายๆคนเนี่ย ยื่นมือเข้ามาช่วยในฐานะที่เราเนี่ยเป็นคนกลุ่มใหญ่กำลังใจอ่ะเป็นสิ่งสำคัญมาก เรื่องกำลังใจอยากให้แบบว่าทุกคนแบบ ให้กำลังใจแล้วก็อย่าดูถูกกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบเราอยู่สังคมเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีอะไรที่ช่วยกันได้แล้วก็ออมก็คิดว่าเราก็ควรแบบจะช่วยกัน
ยังเห็นว่าคนเร่ร่อนเดินตามถนนเนี่ยในเขตกรุงเทพมหานครเราจะเห็นว่าเครื่องมือในการทำงานของหน่วยงานภาครัฐมากมายไม่ว่าจะเป็น CCTV กล้องวงจรปิดเห็นตามศูนย์การค้ามีนั่งคนขอทานมีคนทำนู่นทำนี่ ตำรวจเห็นก่อน ทำไมไม่แจ้งทำไมไม่ทำทำไมท่านเฉยเมยทำไมท่านไม่ปฏิบัติหน้าที่สิ่งเหล่านี้เราไม่ได้ว่าคาดหวังแต่บทบาทหน้าที่ของท่าน เป็นหน้าที่หลักที่จะต้องทำคงไม่ต้องถ้าตำรวจหรือหน่วยงานภาครัฐทำก็คงไม่ถึงองค์กรเอกชนหรอกครับ เพราะองค์กรเอกชนไปทำงานเพื่อไปสนับสนุนที่หน่วยงานภาครัฐทำไปไม่ถึง
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนอะไรยังไงมันไม่ได้เป็นตัววัดค่าว่าคุณมีค่าน้อยกว่าคนอื่น การทำตัวของคุณต่างหาก
สิ่งเหล่านี้มันมีอยู่จริงอ่ะทำไมเราก็เป็นส่วนหนึ่งในสังคมเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในสังคมทำไมมันแตกต่างกันนี้หรือว่าเราจะมีอะไรที่เราสามารถช่วยเขาได้หรือเปล่าในฐานะที่เราเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
การที่คนดูถูกคนเนี่ยไม่อยากเรียกว่าคนเขาเลือกเกิดได้เขาไม่เกิดมาเป็นเด็กเร่ร่อนเด็ดขาด
ลองฝึกที่จะมองทุกเหตุการณ์ในชีวิตของคุณ เวลาที่คุณกำลังอยู่ในภาวะล้มลุกคลุกคลานกับชีวิต คุณต้องการใคร คุณต้องการคนที่ซ้ำเติม หรือคุณต้องการมือของใครสักคนหนึ่งที่ยื่นมาหาคุณ เอื้อมมือออกไปจับแล้วพยุงตัวเองให้ลุกขึ้น ลองนึกถึงใจเขาใจเราแบบนี้ แล้วเราจะรู้ว่า เราไม่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินคนอื่น ทัศนคติต่อคนที่กำลังตกเป็นเหยื่อในสังคม ควรจะถูกเปลี่ยน เขาเป็นมนุษย์ที่แท้เขาไม่ใช่แค่เหยื่อ วันที่เด็กเดินออกจากบ้านสายสัมพันธ์แล้วบอกว่าหนูไม่ใช่ถังขยะเนี่ยเรารู้แล้ว ว่าเขาเติบโตได้ เขามีปุ๋ยที่จะทำให้ชีวิตของเขาเติบโตได้ เขาจะไม่เหมือน คนที่ไร้สติ เดินไปที่ไหน มีถุงขยะวางไว้ข้างหลัง และเขาก็เก็บสิ่งที่มันอยู่ข้างทาง ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาควรจะทิ้ง แต่เขาเก็บ ใส่ถุงขยะ แบกติดหลังเข้าไป เหมือนคนบ้าที่ไร้สติ เขาเพียงแต่ปลดถุงขยะออก และไม่เดินไปในชีวิตที่เหลือ อย่างคนที่เก็บขยะมาใส่ตัวเอง แค่นี้แม่ก็รู้แล้ว ว่าเขาจะเติบโตได้